สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 4 พฤษภาคม 2565 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะครับ ตามระบบของเรานั้นในตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วสักประมาณ 7-8 แท่งนะครับ ก็ประมาณ 7,000 จุดนะฮะ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะ พักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ ผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์ก็ยังไม่ได้ไปไหนไกล ยังคงติดแนวเส้นจิตวิทยาเส้นสีแดงของเรา นะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะฮะบอกว่ามีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดแต่ในการย่อตรงนี้เปอร์เซ็นต์จะไม่เยอะเพราะว่านะครับอย่างน้อยเงี้ยเปอร์เซ็นต์การลงก็จะมีไม่เยอะแล้วก็ยังคงมีแนวจิตวิทยาติดอยู่นะครับก็คือเป็นการจบรอบสัญญาณเทรนด์ชุดนี้เองนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะตอนนี้ก็กำลังสร้างหลุมนะฮะกำลังสร้างหลุมสร้างเหว นะฮะส่วน เช้านี้นะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงแต่มีแนวโน้มจะลดลงน่าจะเกิดจากเรื่องของนะครับ supply effective นั่นเองนะฮะส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับในระยะใกล้อาจจะพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนหากเขามีการย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดนั่นก็หมายความว่าเขาจะย่อ เป็น เทรนใหม่เกิดขึ้นนะครับแต่หากเขายังคงติดแนวอยู่บริเวณนี้ก็เป็นการกลับมาอยู่ในกรอบเหมือนเดิมนะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะ ตอนนี้นะฮะเดินทางมาแล้วก็ 64 แท่งโดยประมาณนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้ เราวิเคราะห์ว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับกำลังรอสร้าง โซนก่อนผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับยังไม่เดินทางไปไหนเลยอยู่ในกรอบนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดแต่เปอร์เซ็นต์การลงนั้นก็จะมีอยู่กึ่งๆนะเพราะว่าเขายังคงกลับตัวในโซนสูญญากาศนั่นก็หมายความว่าเขายังคงเป็นกรอบไซด์เวย์ออกข้างซะมากกว่านะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะแต่ตอนนี้ก็เหมือนจะไม่อยากลงต่อละนะฮะก็ยังคงสร้างนะฮะยังรอคงสร้างการเบรกอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับยังไม่มีโอกาสที่จะย่อตัวลงนะฮะเขาจะย่อตัวลงเขาก็จะ สร้างหลุมที่ลึกลงนะฮะ ส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับแต่ตอนนี้กำลังสร้าง supply zone นะครับแล้วมีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีก1ชุดนะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นตอนนี้เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วเป็นแท่งที่2นะฮะเพิ่งมาเช้านี้เองนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนหากเขาเบรกแรงเขาก็จะจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะฮะเป็น action market ที่เกิดขึ้นนะฮะ action market ตรงนี้นะฮะก็ทำให้เกิดโซนเกิดขึ้นนะครับตอนนี้นะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีกนิดนึงแต่เปอร์เซ็นต์การลงมันจะมีไม่เยอะแต่นะครับเขายังเข้าสู่ในโซนที่เรียกว่าซูเปอร์แล้วนะครับนั่นก็เราก็จะสันนิษฐานและก็คาดการณ์ว่านะครับตรงนี้นะฮะมีโอกาสที่จะทำ lower low นะฮะมีโอกาสที่จะทำ lower low แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องดูการเคลื่อนที่หรือว่าพักตัวอยู่บริเวณนี้สักชุดหนึ่งก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางย่อตัวลงมาทดสอบได้อีกสัก1ชุดก่อนนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับถึงศูนย์แล้วเกือบถึงศูนย์แล้วนั่นก็หมายความว่าเขากำลังจะจบรอบของเบรกหรือว่าจบรอบของโซนหรือว่าจบรอบของการพักตัวชุดนี้นะครับ ส่วนเช้านี้นะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่เกือบแข็งแรงแล้วนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่ว่าเกือบแข็งแรงเช่นกันนะครับส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณ เริ่มเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสจะย่อตัวลงมาทดสอบแนว support ได้อีก 1 ชุดก่อนนะครับด้วยปัจจัยที่เป็นกระทบค่าเงินในวันนี้นะครับปัจจัยกระทบค่าเงินในวันนี้ก็เป็นเรื่องของนะฮะ ตัวเลขเศรษฐกิจนะฮะตัวเลขเศรษฐกิจเราเรียกว่า non farm เล็กนะครับผลการคาดการณ์นะครับก็ทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นเนาะนะฮะมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงนะครับอ่อนค่าลงแต่นะครับนะฮะแต่นะฮะคืนนี้เนาะนะฮะเป็นปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่2นะครับเรื่องของนะครับประกาศนโยบายและก็แผนก็คือประกาศอัตราดอกเบี้ยนะครับนะฮะตัวเลขการคาดการณ์นะครับนะฮะมีประมาณ 1.0% นั่นก็หมายความว่ามีโอกาสจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นแข็งค่าขึ้น นะครับแข็งค่าขึ้นนะครับดังนั้นนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ในการวางแผนของกราฟโดยหัวค่ำนี้นะครับลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้กราฟนะครับมีโอกาสที่จะพักตัวได้อีกหนึ่งชุดนะฮะแล้วพอดึกๆของพรุ่งนี้ก็มีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้ค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียวแต่เป็นคืนนี้นะครับนะตีหนึ่งหรือตีสอง นะฮะประมาณกี่โมงตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งประกาศนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของนโยบายนะครับแบบนี้นะครับทำให้การวางแผนของเรานะครับนะฮะน่าจะอยู่ในการที่เป็นกรอบกว้างๆของการวิ่งไซด์เวย์นะครับนะจากเช้านี้นะครับอาจ ตอนหัวค่ำนะครับอาจจะเป็นการขยับขึ้นไปทดสอบแนว ต้านนะแนว resistance นะครับ resistance ข้างบนชุดหนึ่งก่อนแล้วมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาทะลุแนว support เดิมได้อีกหนึ่งชุดดังนั้นนะครับลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับจะต้องใช้ปัจจัยกระทบค่าเงินที่เป็น real time นะครับในการวางแผนในกรอบเพราะว่าวันนี้นะครับปัจจัยกระทบค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียวนะครับจะต้องติดตาม ให้ดีก่อนนะสำหรับคนที่มีออเดอร์นะครับวางแผนให้ดีก่อนนะครับมีโอกาสที่จะย่อตรงแล้วก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นนะครับเพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับนะฮะโดยนักลงทุนทั่วไปเรื่องของจิตวิทยาการเทรดที่เป็นปัจจัยหัวที่3นะครับกำลังขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิงเมื่อการขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิงนั้นนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟจะอยู่ในกรอบกว้างนะครับจะอยู่ในกรอบกว้างแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะฮะไม่ต้องรีบนะคะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะสำหรับผู้ที่สนใจก็ ทักทายกันมาได้นะครับ สุดท้ายนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ